สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Alectech นะครับจะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสินค้าที่ ควรจะมีไว้สำหรับปัจจุบันนี้นะครับก็คือสินค้าที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อ ไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ ซึ่งรวมถึงโคโรนาไวรัสที่เป็น ต้นกำเนิดของโควิด -19 ตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่เปล่งออกมาเป็นแสง UVC นะครับที่ความยาวคลื่น 237.5 นาโนเมตรนะครับซึ่งเป็นความยาวคลื่นที่ เป็นพอดีกับสำหรับการฆ่าเชื้อไวรัสกับแบคทีเรียนะครับ การทำงานของเครื่องก็จะมีหลอดสำหรับเปล่งแสงอยู่ 4 หลอดนะครับเป็นแสง UVC เปล่งแสงออก 4 หลอดนะครับ สามารถตั้งเวลาสำหรับการทำงานของเครื่องได้ สำหรับการทำงานของเครื่องนะครับเราสามารถเลือกช่วงเวลาสำหรับการฆ่าเชื้อได้ 5 ช่วงเวลานะครับ
Please then press power on button and control panel, the three buttons.
ก็จะมี 15 นาที 30 นาที
Then press power on button and remote controller to unlock.
60 นาที 90 นาทีและ 120 นาทีนะครับ สำหรับการเริ่มทำงานนะครับให้เรากดปุ่ม เปิด ค้างไว้ 3 วินาที
Please press the timer button to select disinfection duration.
หลังจาก นั้น ก็กดเลือกช่วงเวลาที่จะทำการฆ่าเชื้อนะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ
15 minutes, 30 minutes, 60 minutes, 90 minutes, 120 minutes, 15 minutes.
15 30 60 90 หรือ 120 นะครับ เมื่อต้องการแล้วก็
Please press power button to start UVC light.
เมื่อได้ ค่าเวลาที่เรา ต้องการแล้วก็กดปุ่ม on นะครับ
Disinfection process has been stopped. The light is about to start.
ซึ่งเราจะมีเวลาสำหรับ
The area will not be safe for human beings.
ออกจากห้อง นี้เป็นเวลา 30 วินาทีนะครับเครื่องก็จะเริ่มทำงาน
Please leave immediately within 30 seconds.
นะครับ
UVC light is on. The area is not safe for human beings.
หลอดมันอายุอยู่เท่า ไหร่นะ 9,000
Please don't stay here.